กำลังวิ่งทดสอบ Honda Brio นะ เดินทางมาจากจังหวัดบึงกาฬมาด้วยอาการเสียงดัง นะครับเสียงดังด้านขวานะครับ เวลาวิ่งทางคอนกรีตนะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้ากล้องหรือเปล่านะ แต่เสียงดังมาก กรุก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  ฝนก็ตกนะวันนี้ ช่วงนี้ช่วงพายุวิภาเข้านะครับ ฝนตกหนักทุกวัน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขึ้นเช็ค บนลิฟต์ดูก่อนนะครับว่า อาการสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือนัดยนต์ตะกิจจังหวัดอุดรธานี วันนี้พบกับช่างนัดที่สาขา2นะครับบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะฮะ ช่วงบ่ายๆวันนี้มี Honda Brio นะฮะเดินทางมาจากจังหวัดบึงกาฬ มาด้วยอาการเสียงดังด้านขวานะฮะ เสียงดังเยอะพอสมควรนะฮะเวลาวิ่งทางคอนกรีตจะได้ยินเสียงชัดมากนะครับ ทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นโช้คนะ พอมา เขย่าโช้คดู ก็ทำงานเหมือนกันนะทำงานเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ทำงานดีทั้งสองข้าง ไม่น่าจะเป็นที่โช้คนะฮะ แต่ที่แน่ก็คือราวแหลกนะครับราวแหลก พวงมาลัยไฟฟ้า มีอาการเสียงดังนะครับ สรุปมีลูกหมากกันโคลง2ตัวแล้วก็มี ชุดราวแหลกนะครับซ่อมชุดราวแหลกไฟฟ้านะฮะ2รายการ โอเคครับช่วงบ่ายๆวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัดกับ Honda Brio นะฮะ เริ่มการถอดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับพอดีผมถอดเองนะฮะเลยไม่ได้ถ่ายนะครับ มี ถอดออกมาแล้วนะครับลูกหมาก กันชักนะครับ ลูกหมากกันชักสองข้างถอดเรียบร้อยแล้วก็ ลูกหมากกันโคลงนะครับ ลูกหมากกันโคลงสองข้างถอดเรียบร้อย ลูกหมากปีกนกถอดเรียบร้อยแล้วนะฮะลูกหมากปีกนก ถอดเรียบร้อยนะครับทั้งสองข้างนะครับลูกหมากปีกนก ลูกหมากปีกนกลูกหมากกันโคลงลูกหมากกันชักถอดออกมาแล้วทั้งสองข้างนะครับ ดูลูกหมากกันโคลง เสียเยอะพอสมควรนะครับ ด้านขวาจะเสียเยอะนะลุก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 เวลาวิ่งนะ ทั้งสองข้างถอดเรียบร้อยนะครับ มีลูกหมากกันโคลงลูกหมากกันชักลูกหมากปีกนกนะครับถอดเรียบร้อย ทั้งสองข้างเดี๋ยวทีนี้ ล็อกพวงมาลัยแล้วก็ยกแพลงมานะครับ ค่อยๆหย่อนแพลงมา โอเคครับ ถอดยอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกพวงมาลัย ถอดยอยด้านล่าง ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวยกแพลงมาได้เลยนะฮะ ก่อนจะล็อกพวงมาลัยตั้งพวงมาก้านพวงมาลัยให้ตรงนะครับ ให้อยู่ตำแหน่งตรงกลางนะฮะ ส่วน ด้านล่างนะครับ เราก็มาเสียบตรงนี้นะ เอากันชักเสียบไว้ให้มันอยู่ในตำแหน่งล้อตรง ตำแหน่งล้อตรงก้านพวงมาลัยตรงแล้วก็ถอดนะครับล็อกพวงมาลัยไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเค ใส่เครื่องยกประคองไปแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวยิงน็อตยึดแพลงมาได้เลยนะครับ น็อตยึดแพทั้งหมดมี6ตัว ฝั่งละ3ตัวนะ โอเคครับ ค่อยๆหย่อนลงมาแล้วนะครับ ค่อยๆหย่อนลงมา ถอดปลั๊กไฟให้หมดนะครับ ลืมบอกนะฮะถอดปลั๊กไฟพวกนี้หมดนะ ปลั๊กไฟที่คอนะครับ นี่เขาจะมีปลั๊กไฟอยู่3ตัวนะ ปลั๊กไฟที่ถอดมีอยู่3ตัวกับเส้นเล็กๆตัวนี้นะ นี่1 2 3มีอยู่3ตัวนะปลั๊กไฟ โอเคครับลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแยกชิ้นส่วนเข้าสู่ด้านหลังได้เลยนะ แยกชิ้นส่วนนะครับ แยกชิ้นส่วนลูกหมากคันชักลูกหมากแหลกออกมา ถอดบูท ถอดบูทถอด ตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นไฟฟ้านะไม่ต้องถอดไม่จำเป็นนะครับเราถอดเฉพาะตัว เฟืองตัวนี้ออกมานะครับ สาเหตุที่มันดังก็คือมาจากพวกนี้แห้งนะ มาจากแกนพวกนี้แห้งนะ แล้วก็ทำให้มันเหล็กกับเหล็กกระทบกันนะครับลูกปืนก็ไม่แตกนะฮะบอกได้เลยไม่แตก เราถอดออกมาปั๊บมาล้างใส่จระบีใหม่นะครับ เช็ดเช็ดล้างล้างแล้วก็ใส่จระบีใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือบูทนะ ด้านหลังนี่จะเป็นบูท แยกชิ้นส่วนออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวแยกลูกหมากคันชัก ไปบิวนะฮะแล้วก็ลูกหมากแหลกไปบิว แกนสวยอยู่นะครับ จะรกๆหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงาน ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานต้องรกๆหน่อยอย่างนี้นะ ไม่งั้นจะไม่ใช่ช่าง แกนยังดีอยู่นะครับ ยังสวย ไม่มีรอยสนิมนะครับ ดีมากเลย พวกนี้จะเป็นรอยจระบีเฉยๆครับคราบจระบี โอเคครับ แกนสวยนะฮะ ถอดบูทถอดอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวแยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น เตรียมอะไรนะครับ เปลี่ยนบูทเรียบร้อยแล้วนะครับ บูทตัวนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ของเก่า นี่ของเก่านะฮะ ตัดบูบี้ออกมาเลยนะ ประกอบได้แล้วนะเปลี่ยนบูทแล้วก็อาบจระบี อาบจระบีที่แกนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แน่นเปี้ย ประกอบชุดแกนเฟืองเดือยหมูนะ ส่วนเวลาเราถอดไม่ต้องยุ่งกับมอเตอร์นะ ตัวมอเตอร์ตัวนี้กับคอตัวนี้นะไม่ต้องยุ่งนะครับ เพราะว่าไม่มีส่วนนะครับ ตัวนี้ ไม่มีผลอะไรเลยนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแค่มอเตอร์แล้วก็สวมกับเฟือง สวมกับเฟืองตัวนี้แค่นั้นเองนะ นอกนั้นไม่มีอะไรนะครับ เราใส่จระบีด้านในก็คือจบนะครับ โอเค ประกอบชุดนี้เข้าไปก็ถือว่าเรียบร้อยนะ เดี๋ยวประกอบลูกหมากแหลก ลูกหมากกันชักเข้าไปก็จบประกอบเสร็จรถได้เลย มาถึงอีกทีทำสีเรียบร้อยแล้วนะ ทำสีเรียบร้อยพ่นสีเรียบร้อยล้างแล้วนะ นี่คือลูกหมากแหลกนะครับ บิวแล้วนะฮะ บิวแล้วเรียบร้อยแน่นปึ๊ก ประกอบเสร็จสรรพออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมยกใส่แพนะฮะ ประกอบราวแร็คยกแพขึ้นแล้วนะฮะ ยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ใส่น็อตประคองยึดแพเอาไว้นะฮะ ตัวน็อตยึดแพนะครับใส่ประคองเอาไว้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเสียบปลั๊กไฟนะ โอเคยึดแพเรียบร้อยนะครับน็อตทั้งหมด6ตัว เดี๋ยวใส่น็อตแท่นเครื่องเดี๋ยวใส่ลูกหมากปีกนกคันชักนะครับก็เสร็จสับเรียบร้อยนะ จะมีน็อตแท่นเครื่องแล้วก็ ที่เหลือนะครับมีน็อตแท่นเครื่องแล้วก็มีลูกหมากปีกนกลูกหมากคันชักนะครับที่ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะ ประกอบเสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทั้งแหลกทั้งลูกหมากแหลก คันชักนะครับ ลูกหมากกันโคงลูกหมากปีกนก อันนี้ลูกหมากกันโคงนะลูกหมากกันโคง ลูกหมากปีกนกใส่ ลูกหมากกันชักราวแหลกใส่ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับประกอบเรียบร้อยไปนะครับแผงหน้า เอาลงพื้นเรียบร้อยเดี๋ยวตั้งศูนย์นะครับ เดี๋ยวตั้งล้อตั้งศูนย์ตั้งก้านพวงมาลัย วิ่งลองดูนะครับ ก้านพวงมาลัยเอียงซ้ายนิดหนึ่งนะครับ ศูนย์ได้แล้วนะฮะ วิ่งตรงนิ่งหมดแล้วนะครับ ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ จะเครื่องเทียร์แล้ว เกือบเครื่องเทียร์เลย เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ก้านพวงมาลัยสามารถตั้งจากข้างล่างได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดพวงมาลัยนะครับรถณปัจจุบันนี้ เวลาเราตั้งก้านพวงมาลัยต้องปรับจากลูกหมากแหลกนะครับ ก้านพวงมาลัยตรงแล้วนะครับ ตรงเป็นที่เรียบร้อย เข้าสู่ถนนทดสอบ ตอนมาลองที่แรกดังแรงมากนะครับ กรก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 เลยนะ เงียบหมดแล้วนะครับ เงียบหมดแล้ว เงียบสนิท โอเคครับถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ Honda Brio FC เดินทางมาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda Brio คันนี้นะฮะ FC เดินทางมาจากจังหวัดบึงกาฬ มาด้วยอาการเสียงดังด้านขวานะครับ วิ่งทางขรุขระวิ่งทางคอนกรีต ดังกรุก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 ดังแรงพอสมควรนะครับ สาเหตุเกิดจากราวแหลกหมดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ ลูกหมากคันโคลง2ตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยวิ่งลองเรียบร้อยเงียบหมดแล้วนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์สาขาบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือนะฮะ และนัดยนตกิจสาขา ในเมืองอุดรธานีนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ